โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เราอยู่กับ Legend of Constellation อีกแล้วนะครับ เป็นเกม LOC Awakening นี่แหละครับคนดูผมพูดแม่งมั่วไปหมดเลยนะครับ เป็นเกมหาเงินออนไลน์ที่อยู่เนิ่นนานมากๆนะครับจำนวน 4 เดือน 5 เดือนแล้วครับคนดูเกมนี้เกมที่เข้ามาตีตลาดไทยและคนไทยเล่นเยอะมากๆนะครับคนดูและก็เข้าลาวด้วยนะกำลังเปิดตัวอยู่ในลาวเมื่อเดือนที่แล้วใช่ปะนี่ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งเป็นเกมแนวลงทุนนะครับคนดูแล้วก็เล่นฟรีก็ได้นะครับแต่สายฟรีอาจจะได้ช้านิดนึงนะครับคนดูผมก็กึ่งๆลงทุนกึ่งๆสายฟรีนั่นแหละครับคนดูผสมกันไปนะครับและซึ่งที่ผมลงทุนไปล่าสุดนะครับก็เป็นมังกรแห่งฟากฟ้าได้รับวันละ 2.16 LOCC นะครับซึ่งเหรียญ LOCC เดี๋ยวนี้เนี่ย2เหรียญ.8นะครับจะเท่ากับ 1 USDT นะครับคนดูเหรียญมัน แข็งตัวขึ้นนะครับเมื่อก่อน 4 เหรียญนู่นเท่ากับ 1 USDT นะครับและเหรียญ LOC เนี่ยมันเข้าตลาดบล็อกเชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูมันก็มีกราฟขึ้นกราฟลงอย่างเนี้ยโอเคนะครับผมจะมารับผลกำไรในครั้งเดียวก่อนเลยนะครับปึ๊บนะครับเห็นปะได้มา 2.4 ก็เท่ากับ 1 USDT แล้วนะครับเนี่ย 18 LOCC เป็นเกมที่ผมเล่นเนิ่นนานนะครับแล้วก็ถอนไปเยอะมากๆนะครับคนดูกดเข้าไปทุ่งกว้างเหมืองแร่มารับตรงนี้อีกนะครับเนี่ย เหรียญ LOCC เนี่ยรับได้แบบฟรีๆทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นปะแล้วเราก็ให้ตัวละครที่เราซื้อมาลงทุนมาเนี่ยขุดนะครับครบ 24 ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถมารับได้นะครับดูมารับเหรียญเหมือนเมื่อกี้ที่ผมรับไปเนี่ยเห็นปะให้มันขุดตัวตรงนี้ขุดเงินฟรีไม่ต้องทำอะไรนะครับรอแค่ครบเวลานะครับเราก็มารับเหมือนผลกำไรนี่แหละรอ 24 ชั่วโมงเนี่ยเราก็มารับผลกำไรอีกนะครับแล้วผมมีเวลาตั้ง 57 วันนะครับเพราะผมเพิ่งรับไป 3 วันเองนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันรับได้ 60 วันนะครับคนดูผมลงทุนไปในคลิปก่อนอ่ะ30 USDT อ่ะคนดูถ้าเรารับทั้งหมดเนี่ยจะได้ประมาณ 50 USDT ก็กำไรครับคนดูกำไร 20 USDT ส่วนตัวนี้เนี่ยมีเวลา 70 วันผมรับไปแล้ว 42 วันเหลือ 28 วันนะครับคนดูเนี่ยแล้วแคสซิโอเปียอย่างเนี้ยโอ้ยมีฟีนิกซ์ว้ายผมเล่นมาเยอะนะครับเล่นมาเยอะนะครับกำไรก็เยอะนะครับคนดูเดี๋ยวให้ดูประวัติการถอนก็ได้ถ้าไม่เชื่อนะครับคนดู ประวัติการถอนของผมถอนล่าสุด 28 USDT แล้วก็ 80 USDT 28 11 22 54 25 28 20 23 24 บวกเอาครับคนดูมันตกเท่าไหร่นะครับ แล้วตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็ดูเอานะครับ มันเยอะแล้วหอแห่งปรารถนาเนี่ยมี 3 ช่องทางในการหาอะไรเห็นปะที่จริงมันมีเยอะกว่านี้อีกนะครับคนดูเนี่ยผมให้ดูช่องทางแรกก็คือผลกำไรการลงทุนนะครับช่องทางที่ 2 เหมืองหลักทุ่งกว้างเหมืองแร่นะครับ มารับตรงที่ตัวละครนี้มันขุดนะครับ ช่องทางที่ 3 หอแห่งปรารถนานะครับ หมุนวงล้อเพื่อรับเหรียญ LOCC สูงสุด 20 LOCC เลยนะครับ ผมมีสิทธิ์ในการหมุน 3 ครั้งป่ะเดี๋ยวลองหมุนกันครั้งแรกออกอะไรอุ้ยผมนึกว่าจะออกเหรียญ LOCC 20 เมื่อกี้เนี่ยตกใจหมดเลยถ้าออก 20 มึงจุกอ่ะบอกเลยอ่ะครั้ง 2 ครั้งสองออกอะไรขอออกเหรียญ LOC 1เหรียญนี่ไง ขอมาเขาก็จัดให้เลย ครั้งสามก็ขอเหรียญ LOCC อีก1เหรียญอุ้ยไม่ออกว่ะ ได้มา1เหรียญหมุน3ครั้งก็ดีกว่าไม่ได้ครับคุณดูมาดูตรงกระเป๋านะครับ ถ้าแปลงเป็นเงินก็ตกอยู่ประมาณ 7 USDT หรือว่า 266 บาทนะครับมาดู ถ้าเราอยากถอนก็ได้ ถ้าเราอยากถอนเนี่ยเราต้องให้เงินเราถึง 10 USDT ถอนขั้นต่ำ10 USDT ไงคุณดูเนี่ย ถอนขั้นต่ำ10 USDT นะครับ จะโดนหักอยู่ 10% นะครับ แต่ถ้าถอน 10 USDT หา 50 USDT จะโดนหักแค่ 5% อันนี้คือเป็นการถอนเข้ากระเป๋านะครับมาดู ถ้าถอนเข้าธนาคารนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำ10 USDT เหมือนกัน แต่โดนหักประมาณ 20% นะครับก็ดู แต่ถ้าเราถอน 20 USDT ขึ้นไปจะโดนหักแค่ 18% การถอนนะครับ ถอนได้วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะหยุดนะครับ ไม่สามารถถอนได้ การเล่นนะครับ เดี๋ยวตรงฮีโร่นี้ก่อน บอกไว้ก่อนว่ามันมีหลายตัวไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับ มังกรแห่งฟากฟ้าเนี่ยเพิ่งมาล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็แคสซิโอเปียอยู่กับเกมตั้งแต่แรกๆเอฟิอูสก็อยู่กับเกมตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ฟีนิกซ์นะครับก็อยู่ตั้งแต่แรกๆ ผมแนะนำเลยนะครับ ก็เป็นมังกรแห่งฟากฟ้านะครับคุณดูแล้วก็อันแรกเลยนะครับ30 USDT เราลงไปเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 50 USDT ก็กำไรไป 20 USDT นะครับคนดูก็กำไรเยอะนะครับคนดูลงทุนไปเท่าไหร่ไม่กี่บาทวะผมลงทุนวันนั้นอ่ะก็กำไรมันก็กำไรเยอะนะครับ ถ้าผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือเป็นแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัว 9 ดาวนะครับ แล้วก็ตัว 10 ดาว 9 ดาวจะตกอยู่ 432 บาท แล้วก็ตัว 10 ดาวจะตกอยู่ 720 USDT นะครับก็ดู แล้วก็ไอตัว 400 ผมพูดผิดเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ รวมกันก็จะเป็น 1,100 กว่านะครับ เราจะได้รายได้รายวันวันละเป็นพันอ่ะพันกว่าบาทนะเขาดู แต่กลับกันนะครับ ถ้าเราซื้อแคสซิโอเปียตัว 10 ดาวนะครับ เราจะตกอยู่ 1,600 USDT นะครับ รายได้เท่ากันเลยกับตัว 9 ดาวกับ 10 ดาวเมื่อกี้อ่ะตัวมังกรแห่งฟากฟ้าเห็นไหมก็กำไรเห็นไหมใครที่อยากเติมก็กดเข้าไปตรงกระเป๋ากดเข้าไปตรงเติมเงิน แล้วก็เติมขั้นต่ำ15 USDT แล้วก็มาซื้อฮีโร่นะครับ แล้วก็แนะนำตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ใครที่ชอบใครที่อยากลงทุนนะถ้าถามผมผมก็แนะนำให้ลงทุนนะครับคนดูเพราะว่าน่าจะอยู่อีกนานอยู่นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ มันมา 4 เดือนกว่าเกือบ5 เดือนแล้ว โอเค ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ